พี่หญิงก็ลองอ่าเราลองเจาะดูอะไรอะไรดูอย่างเงี้ยครับผมเป็นดอกสว่านที่ว่ามันไม่ใหญ่เท่าไหร่ คือรูขนาดใหญ่สุดประมาณสักไซส์ประมาณสักสองนิ้ว อ่าเจาะเจาะลองเจาะทุกอันเลยครับ อ่า